สวัสดีนะครับ วันนี้ทางช่องของเรานะครับผม ขุนดาก Channel นะครับ ผมก็ได้งั่งมาอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับผม นี่สภาพแบบใช้งานมาอย่างนานนะครับผม หลายปีนะครับผม คาดว่าหลายร้อยปีก็ได้นะครับ เป็นงั่งพิมพ์โบราณนะครับ ชื่อพิมพ์ว่าพญางั่งอาถรรพ์เกศดาบสร้อยสังวาลนะครับ นี่เกศจะยาวๆนะครับผม สภาพนี่จะมีสร้อยสังวาลตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้นะครับ นี่ความเก่านี่เกิดจากพวกคราบเหงื่อคราบไคลนะครับ ที่สะสมมานานนะครับผม สภาพของโลหะก็คือเป็นสำริดขันลงหินนะครับ เป็นยุคต้นๆนะครับ ใต้ฐานดินอาจจะหลุดร่วงไปเยอะนะครับ จะเหลืออยู่ประมาณช่วงเอวขึ้นไปนะครับผม ดิน แต่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับ นี่ครับ สภาพใต้ฐานสวยงามมนเรียบนะครับ สภาพโลหะผ่านการใช้งานมาหลายร้อยปีนะครับ นี่ครับ ประวัติที่มานะครับผม ได้จากจังหวัดสกลนครนะครับ อำเภอเต่างอย เจ้าของเดิมเป็นนายฮ้อยนะครับผม ค้าวัวค้าควายนะครับ ซึ่งงั่งพิมพ์นี้นะครับผม ก็เป็นเล่นหากันเป็นที่นิยมนะครับ ในวงการนะครับ เป็นพญางั่งนะครับ ถ้าเป็นพวกพญางั่งจะเด่นไปในทุกด้านนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยม ค้าขายนะครับผม แคล้วคลาดต่างๆนะครับ ป้องกันพวกคุณไสยอะไรต่างๆ ได้หมดเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะหายากหน่อยนะครับ เนื้อหาลักษณะพิมพ์ครับ ดูรายละเอียดต่างๆ ก็อย่างเส้นหน้าผากเนี้ยครับ ของเก๊ก็ยังทำให้คม ให้คมแบบนี้ไม่ได้นะครับ ให้เนียนแบบนี้ไม่ได้ครับ การหล่อโลหะเช่นกันนะครับ สร้อยสังวาลเช่นกันนะครับ ร่องต่างๆอย่างนี้ แต่อย่างของที่ทำเลียนแบบก็ยังทำได้เหมือนนะครับ อย่างร่องนิ้วอย่างเงี้ยครับ ลึกๆเข้าไปนะครับ ถ้าอย่างพวกทำเลียนแบบก็ไม่สามารถทำได้นะครับ มันจะเป็นเส้นที่แตกนะครับ เวลาเรามองเข้าไปนะครับ ตามร่องซอกมือซอกขานะครับ อย่างเงี้ยครับ มีนี่ครับ ตรงนิ้วเท้านิ้วอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมีมิติของมันอยู่แล้วนะครับ พิมพ์นี้นี่เป็นพิมพ์ที่ผมใช้แล้วก็ดีมากนะครับผม ผมก็ใช้อยู่องค์หนึ่งนะครับ ที่ผมไม่ได้ปล่อย องค์นี้นะครับก็มีพี่เขาปิดไปแล้วนะครับผมปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้มาทำคลิปให้ได้ไว้ชมกันนะครับ ไว้ศึกษาเนื้อโลหะนะครับ ของแท้ๆเก่าๆหายากครับ ราคาก็ ตามสมควรนะครับผมนะ ตามสมควรที่เล่นหากันนะครับ แล้วแต่คนขายด้วยนะครับ แล้วก็คนที่อยากได้มีกำลังซื้อเท่าไหร่นะครับ กับคนขายตกลงราคากันเองนะครับผม ตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่นนะครับ แล้วแต่นะครับผม ไม่มีราคาตายตัวนะครับงั่งอยู่ที่คนเป็นเจ้าของเท่านั้นนะครับ อย่างผมได้มานี่ก็ราคาสูงอยู่นะครับผมกว่าเขาจะยอมขายให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณชอบสายนี้นะครับ ทักเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ วันนี้ผมทำคลิปไว้ให้รับชมกัน ก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมและกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ